รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวของรถยนต์มากมายนะครับ แต่ในขณะที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ความรุนแรงของเรื่องโควิดระบาดก็กำลังมากันแบบ เต็มๆนะครับ รับกันไปเต็มๆเลยนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ ก็ดูรายการ Auto Motor Thailand อยู่บ้านอย่างนี้นะครับ ล็อกดาวน์ตัวเองไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อนะครับจากภายนอกเข้าสู่เราหรือว่าจากเราออกไปสู่ภายนอก เอาละครับ ในช่วงที่เราต้องรู้วันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวของ MG Extender สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่มีการปรับโฉมในรูปแบบ Minor Change ครับ เรามีภารกิจครับ เอากระบะพันยักษ์ไปขนต้นไม้กันครับ ก็ลองไปดูกันว่าภารกิจที่ขนเยอะๆ จาก MG Extender สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะสำเร็จลุล่วงได้ดียังไงนะครับ สำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ Toyota แถลงข่าวความพร้อมในการจัดงาน Toyota Gazoo Racing สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ งานนี้จะมีรายละเอียดยังไงไปรับชมกันก่อนครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับ เรามีการนำเสนอเรื่องราวของน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องที่ว่านี้ไปดูครับว่ารายละเอียดต่างๆของน้ำมันเครื่องนั้นจะมีอะไรบ้างครับ ทั้งหมดครับรอท่านผู้ชมอยู่หลังโฆษณาครับ
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
วันนี้ผมมีเรื่องราวรถกระบะนำเสนอกับกระบะใหม่จาก เอ็ม จี ครับ นั่นคือ เอ็ม จี Extender รุ่นใหม่นะครับ เป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้มีภารกิจ เล็กน้อยครับ กับการที่นำรถรุ่นนี้นะครับ ผมจะไปหาต้นไม้มาประดับบ้านครับ ก็เอาไปขนซะหน่อยเพราะว่าเขาโปรโมตตัวเองว่า ในพื้นที่กระบะเนี่ย เขาใหญ่สุดในกลุ่มของกระบะแล้ว และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือในเรื่องของราคาครับ ราคาจำหน่ายที่เรานำนำมาทดสอบวันนี้นะครับ เป็น Extender รุ่น สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปนะครับ ค่าตัวเขาอยู่แค่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกที่สุดในกลุ่มตลาดรถกระบะในรุ่นท็อปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าภารกิจวันนี้กับการทดสอบสมรรถนะเจ้า Extender สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะเป็นยังไงครับ เอาครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางครับ เราจะ จากเมืองนะครับ จะออกสู่นอกเมือง การใช้งานใน เมืองนะครับ ก็ในเรื่องการเก็บเสียงห้องโดยสารอะไรพวกนี้การผลิตวัสดุ soft touch อะไรพวกนี้ทำมาดีนะฮะ ในเรื่องคำสั่งเสียงมีมาให้ iSmart ที่เป็นเทคโนโลยีเรื่องชื่อของ เอ็ม จี ก็ติดตั้งมาให้นะครับ อย่างคำสั่งเสียงตรงนี้ก็ ฮัลโหล เอ็ม จี เบาแรงลมแอร์ เนี่ยฮะ แอร์เขาก็จะเบาลงนะครับ รวมถึงเปิดปิดระบบอากาศอะไรพวกนี้มีมาให้หมด ตัวเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับโทรศัพท์นะครับ ก็ สามารถลิงก์ก็ในเรื่องของ iSmart ก็ทำได้แบบแบบเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงของ เอ็ม จี Extender สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยจะพูดว่าเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ข้างนอกอย่างเดียวก็ ไม่ถือว่าผิดเพี้ยนนะครับ เพราะข้างในมีแค่เป็นเบาะ two-tone กับเติม ฟีเจอร์ของการเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ลงไป ชุดหน้าจอก็ยังเป็นมาตรวัดทรงกลมนะครับ มี หุ้มขอบด้วยขอบสีเงินโครเมียมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดิสเพลย์กลางตรงนี้ก็แสดงการข้อมูลการขับขี่เอาไว้ แต่ในส่วนของ เอ ดี เอ เอส ครับ นอกจากที่มี Cruise Control แล้วนะครับ ไม่ถึงขั้น Adaptive Cruise Control นะครับ เอ ดี เอ เอส อันนี้จะเอามาแค่ตัวเตือนออกนอกเลนอย่างเดียว แล้วก็เตือนเท่านั้นด้วย ไม่ได้ดึงกลับ เปิดการใช้งานอาจจะยากไปนิดนึง เพราะว่าไม่ได้อยู่ในชุดพวงมาลัยนะครับ เขาจะมีสวิตช์แยกออกมาต่างหากไว้ที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ แอร์เป็นแอร์ เป็นระบบอากาศแบบ automatic นะครับ ก็ ตรงนี้นอกจากทัชสกรีนตรงกลางแล้วนะครับ ที่ให้ภาพคมชัดนะ มีเชื่อมต่อกับกล้องมองภาพด้านหลังด้วยนะครับ พวกสวิตช์การใช้งานระบบต่างๆ traction control เอยนะครับ หรือ Hill Descent Control เอยเนี่ยนะครับ ก็อยู่บริเวณคอนโซลกลางนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ฮะ แต่ก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมระบบควบคุมอื่นๆไว้ จะมีก็ในเรื่อง cruise control ในเรื่องของตัวคำสั่งเสียงนะครับ ในเรื่องของตัวสั่งงานพวกจอทัชสกรีนนะครับ ก็พื้นๆประมาณนี้นะฮะ ตัวเกียร์นะครับ คันที่เราได้นำมาใช้นะครับ เป็นเกียร์ four wheel drive ก็เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี differential lock มาให้ด้วย แต่เป็น differential lock แบบ automatic นะครับ ไม่สามารถเปิดปิดระบบได้ ตัวกล่องสมองกลนะครับ จะสั่งการให้ระบบเปิดปิดเองทุกครั้งเมื่อใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ low หรือ โฟร์ high ก็ตาม เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงการเดินทางครั้งนะครับ เมื่อกี้ลองในเมืองดูแล้ว ตอนนี้มาลองทางไกลดูบ้างนะครับขุมพลัง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ จากเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบนะฮะ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเขาทำได้ไม่เกิน สิบสอง วินะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากนักในเรื่องอัตราเร่ง เพราะว่าในตลาดทุกวันนี้ก็สมรรถนะเครื่องยนต์ก็ไปสูงกว่าตัวนี้ไปแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ อยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับตัวที่เป็นตัว Eco Sticker นะครับ ก็ถามว่าอัตราเร่งเนี่ยตอบสนองกับผู้ใช้งานยังไงนะครับ ผมผมว่าใช้ได้ถึงแม้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวก็เถอะนะครับ แต่ว่าตัวเทอร์โบลูกนี้เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาให้ใช้งานร่วมกับเครื่องยนต์ได้ดีนะฮะเรียกสมรรถนะมาได้เร็วนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าณวันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลก็ผู้แข่งของเขาหลายๆยี่ห้อก็พัฒนาขึ้นไปสูงกว่านี้ ตัวเกียร์นะครับที่เรานำมาใช้เป็นเกียร์ automatic นะครับหกจังหวะนะครับมีแค่บวกลบที่ตำแหน่งเกียร์นะฮะไม่ได้ให้ paddle shift ที่พวงมาลัยมานะครับ ก็เกียร์ทำงานได้ราบรื่นดี ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่าง ข้างหน้าเป็นปีกนกคู่นะครับ แบบ double wishbone แล้วข้างหลังเป็นแบบแหนบนะครับ เซตมาดีนะฮะผมว่าผมชอบเอ่อตัวช่วงล่างแบบนี้คือไม่ได้แข็งมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปโดยรวมโอเคครับ ในกรณีที่ใช้ความเร็วนะครับ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดี เพราะว่าเขามีการติดตั้งวัสดุซับเสียงเข้าไปข้างในนะครับ ก็เราวิ่งมาใช้งานทั่วไปก็ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เฉลี่ยประมาณนี้ยังความเร็วนี้ก็เสียงที่เข้าห้องโดยสารถือว่าโอเครับได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ที่อยู่ใน Extender ตั้งแต่รุ่นเดิมนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบเบรกที่เป็นดิส ทั้งสี่ล้อนะครับอันนี้ คู่แข่งยังไม่ ยังไม่มีในตลาดมากนักนะครับ ก็เจ้าตลาดยังใช้เป็น drum อยู่เลยแต่ว่า Extender ก็ให้มาเป็นส่วนของดิสเบรกแทนนะครับ เนี่ยครับก็ได้ทดลองมาครับทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับแต่ว่าระยะทางยังเหลืออยู่พอสมควร เดี๋ยวไปดูกันครับภารกิจของเราวันนี้นะครับกับการขน เยอะในกระบะยักษ์ เอ็ม จี Extender สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงครับปลายทางคลองสิบห้ารังสิตนครนายกครับ เอาละครับก็มาถึงตลาดต้นไม้ที่คลองสิบห้าครับตอนนี้ก็ขออนุญาตครับหาพันไม้ที่จะไปแต่งบ้านก่อนนะครับว่าจะได้พันไม้อะไรบ้างแต่แน่นอนว่า วันนี้มาขนเยอะแน่ๆครับแล้วก็คิดว่าเลือก คำตอบของการขนสัมภาระในครั้งนี้ได้ถูกนะฮะ เอ็ม จี Extender ขนดินเสร็จก็ต้นไม้ต่อครับ ไม่ได้เยอะมากฮะเอาไปแค่สิบสองต้นเพราะว่าพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับคือพื้นกระบะเนี่ยมันเจ๋งอย่างที่ว่านี้ฮะ ปกติแล้วนะครับซุ้มล้อของกระบะเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาทำให้การ บรรทุกสัมภาระเนี่ยนะครับมันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ เอ็ม จี เขาไปดีไซน์ซุ้มล้อให้มันเตี้ยลงมาครับเพื่อการบรรทุกที่ดีขึ้นนะครับ จะถึงได้ชื่อว่าเป็นกระบะยักษ์ใหญ่ ใหญ่สุดในคลาสของกระบะแล้วนะครับสำหรับ พื้นที่นะฮะ ตัวรถก็ยาวห้าเมตรกว่าๆครับคือถือว่าเป็น big เป็นเป็น big size ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวขนต้นไม้ต่อครับ เรียบร้อยครับภารกิจ ขนเยอะกับกระบะพันยักษ์นะครับ เอ็ม จี Extender สองพันยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของการปรับลุค facelift ใหม่ทั้งชุดเลยฮะข้างหน้าเป็นใหม่หมดภายใน เปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่าเบาะเป็น two-tone แล้วก็อัปเกรดตัวของ ฟีเจอร์หน้าจอให้ทำงานร่วมกับ Apple CarPlay ได้ เอ ดี เอ เอส นะครับก็เป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่หยิบ มาใส่ใน Extender ใหม่แต่มาไม่หมดนะครับ Cruise Control มีมาให้นะฮะมีตัวเตือนออกนอกเลนมาให้นะครับก็ใช้การประมวลผลจากกล้องจากเรดาร์ที่มีติดตั้งไว้อยู่ในรถนะครับแต่ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ยังไม่ได้ใส่มานะฮะที่เรานำมา test ในวันนี้ครับกระบะสี่ประตูรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ สมรรถนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ม้า แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีในส่วนของเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ หก จังหวะเหมือนกัน แต่ว่ารถที่เรานำมาทดสอบเป็นเกียร์อัตโนมัติ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับ ใช้งานเฉลี่ยนอกเมืองในเมืองตามแบบของ Eco Sticker ในเรื่องของการใช้ความเร็วนะฮะศูนย์ถึงร้อยอยู่ประมาณ สิบสาม วิประมาณนี้ก็เป็นเครื่องที่แรงม้าไม่ได้สูงมากถ้าเกิดว่าเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันนะครับ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้แหละ ความ เจ๋งของเขานอกจากรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เขาโปรโมทว่าเป็นกระบะพันยักษ์ฮะ ใหญ่ขนเยอะได้จริงๆ นี่ยังเหลือพื้นที่ขนอีกเพียบเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็เป็นกระบะที่ถูกที่สุดในตลาดนะครับ ก็น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนั่นแหละ
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี Toyota เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand นะครับติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับในช่วงของภาวะที่โรคระบาดยังคงแหมต้องบอกว่ายังคงน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะได้ฉีดพร้อมๆกันนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้เนี่ยมาตรการการเข้มข้นในการดูแลการแพร่ระบาดยังคงต้องใช้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ให้ความร่วมมือนะครับกับมาตรการที่รัฐออกมานะครับเพราะว่าเราจะได้จำกัดการแพร่ระบาดให้ได้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะครับในแวดวงยานยนต์ก็มีเรื่องที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็มีการแถลงข่าวไปแล้วสำหรับการที่จะเกิดขึ้นของกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถึงอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะมาตรการอย่างไรและจะได้แข่งกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเราจะต้องรอดูนะครับแต่กิจกรรมนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านช่องทางออนไลน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในงานนี้มีมิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยนายสนธยาคุณปลื้มนายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนายสุรศักดิ์สุวรรณทองรองกรรมการผู้จัดการใหญ่เข้าร่วมแถลงข่าวนะครับผู้บริหารโตโยต้าระบุว่าจากแนวคิดของ Toyota Gazoo Racing ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตนั้นเชื่อว่าการทดสอบขีดจำกัดของสมรรถนะการขับขี่ขั้นสูงสุดของรถยนต์จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรถยนต์ได้อย่างเต็มที่เป็นเป้าหมายที่ท้าทายในการพัฒนายนตรกรรมที่ดียิ่งกว่าที่เรียกว่า Ever Better Cars ของ Toyota ซึ่งความคิดริเริ่มดังกล่าวนั้นได้รับการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์สปอร์ตส่งต่อไปยังรถที่พัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น จี อาร์ Series ในปีนี้ Toyota Gazoo Racing Motorsport นั้นจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Spirit to Push the Limits หรือความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัดคือความกล้าที่จะเปิดทุกโสตประสาทสัมผัสปลุกความกล้าที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดแห่งความท้าทายของผู้เข้าชมทุกท่านไปกับสมรรถนะการขับขี่อันดีเยี่ยมของรถยนต์โตโยต้าอย่างใกล้ชิดกับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น ประกอบไปด้วย Hilux Revo One Make Race เป็นการพิสูจน์สมรรถนะของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี จากขุมพลังเครื่องยนต์ จี ดี Super Power Generation ที่สอง Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race เป็นการแข่งขันสุดยอดรถในตระกูล จี อาร์ Sport ซึ่งพิสูจน์สมรรถนะมาแล้วจากรางวัลชนะเลิศ สอง ปีซ้อนในรุ่น Super Production ทรี จากรายการ เอ ดี เอ ซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Nürburgring บนสนามแข่งที่ขึ้นชื่อที่สุดของเยอรมนี Vios One Make Race และ Vios Lady One Make Race พิเศษสุดกับการแข่งขันรายการ Toyota Executive Charity Race สองพั พันยี่สิบเอ็ด โดยคณะผู้บริหารและตัวแทนชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้ากับรถกระบะ Hilux Revo รุ่น Double Cab สี่คูณสอง Z Edition โดยเงินรางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันทั้งหมดนั้นจะมอบเพื่อการกุศลให้กับหน่วยงานรัฐต่อไป พร้อมกันนั้นในทุกกิจกรรมของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานร่วมในรายการมากมาย เช่น Battle Drift Show Toyota Gazoo Racing Team Thailand Show จี อาร์ Hot Lap ซึ่งผู้เข้าร่วมก็จะได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับการร่วมนั่งรถ จี อาร์ Drift พร้อมกับนักแข่งมืออาชีพในสนามแข่งจริง Toyota Fun Ride ประสบการณ์ใหม่ที่จะให้ลูกค้าได้ทดลองขับรถใน track ของการแข่งขันกับ Toyota ที่มีโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เช่น Camry Corolla Altis ซี เอช อาร์ เพื่อพิสูจน์สมรรถนะที่ดีเยี่ยมในการขับขี่และการควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ แล้วยังมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์ให้ผู้เข้าชมได้ร่วมสัมผัสกับเรื่องราวของกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ต เช่น One Make Race Information Racer Clubhouse Racing Star Team Game and Entertainment มี จี อาร์ Simulator ให้สนุกกับการจำลองการขับขี่ จี อาร์ Supra และ Corolla Altis จี อาร์ Sport จี อาร์ Racing Cockpit จี อาร์ อาร์ ซี Challenge และ Racing Mania ซึ่งก็จะเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของคนรักรถกระบะ Hilux Revo จากทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Toyota Gazoo Racing Thailand ได้ที่ Facebook Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand รวมทั้งติดตามจากข่าวสารความเคลื่อนไหวในท่องโลกยานยนต์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และรถใหม่ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับ ผมแนะนำ Honda City Hatchback นะครับ Hatchback ครับ ในรูปแบบของ อี เอช อี วี นะครับ เรียกว่า Full Hybrid คันนี้น่าสนใจครับ บริษัท Honda Automobiles ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว Honda City Hatchback อี เอช อี วี ใหม่ ลงสู่ Segment City Car โดยครั้งนี้เป็นการมาพร้อมด้วยเทคโนโลยีการขับเคลื่อนอันล้ำสมัย Sport Hybrid Intelligent Multi Mode Drive หรือที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ระบบ Fully Hybrid ที่ประสานการทำงานอันทรงพลังของมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว เป็นมอเตอร์ที่ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้า และมอเตอร์ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อ กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle ดี โอ เอช ซี ไอ วี Tech พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า อี ซี วี ที โดยสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่เพื่อตอบรับการใช้งานในรูปแบบต่างๆได้ และมีอัตราเร่งที่ทันใจด้วยแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ให้อัตราประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และยังเติมเต็มเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing สำหรับรูปแบบภายนอกภายในนั้นก็คงมีดีไซน์สปอร์ตในรูปแบบของแฮชแบ็กนะครับ โดยตัวรถจะมีระบุตัวอักษร H Mark ตกแต่งภายในกรอบสีฟ้า และโลโก้ อี เอช อี วี ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์พิเศษของรุ่นนี้ Honda City Hatchback อี เอช อี วี นี้ก็จะมาในรูปแบบของ อาร์ เอส ด้วยราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปติดตามรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม เนี่ยนะครับ เอาละครับวันนี้เราจะไปทิ้งท้ายกันที่ภาพความสำเร็จของทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand นะครับ สนับสนุนโดย Toyota Motor ประเทศไทยนี่นะครับ เขาไปสร้างผลงานเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ในการคว้าแชมป์ สอง ปีติดๆกันเลยนะครับ กับทีม Thailand นี่ซึ่งก็ใช้รถ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Series นะครับในการดำเนินการแข่งขันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สนามนูเบิร์กริงประเทศเยอรมนีนะครับ ก็คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จนะครับ เรียกว่าเป็นผลงานสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติไทยเลยนะครับ ก็ถือว่านี่คือความสำเร็จที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เราไปประมวลภาพนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอนน้ำมันเครื่องเรื่องที่ควรรู้ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำกันอย่างประจำ ไม่ว่าคุณจะขับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตาม นั่นก็คือการเช็คระยะ เพื่อให้รถของคุณผู้ชมนั้นใช้งานได้ดีอยู่เสมอ และหนึ่งในขั้นตอนการเช็คระยะ นั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ เช่นน้ำมันเครื่องเป็นต้น ซึ่งน้ำมันเครื่องก็มีอยู่หลายแบบ และก็มักจะมีตัวเลขระบุอยู่บนฉลาก เคยสงสัยกันไหมครับว่าตัวเลขเหล่านั้นบอกอะไร ถ้าสงสัยแล้วก็วันนี้รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ จะมาไขข้อข้องใจให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ น้ำมันเครื่องคืออะไร น้ำมันเครื่องคือสารหล่อลื่นคั่นกลางระหว่างผิวของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ทำหน้าที่เป็นฟิล์มเคลือบชิ้นส่วนโลหะ ช่วยลดการเสียดสีและการสึกหรอของวัตถุโลหะ ขณะที่มีการเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาสตาร์ทรถ นอกจากนี้น้ำมันเครื่องยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ตั้งแต่ช่วยระบายความร้อนให้กับชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ป้องกันการเกิดสนิม การกัดกร่อน คราบเขม่าและการสะสมสิ่งสกปรก น้ำมันเครื่องมีกี่แบบ น้ำมันเครื่องมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบได้แก่ หนึ่ง น้ำมันแร่ คือน้ำมันที่ผลิตจากการกลั่นน้ำมันดิบ ซึ่งมักมีราคาต่ำกว่าน้ำมันเครื่องประเภทอื่น สอง น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ คือน้ำมันเครื่องที่ผลิตด้วยกรรมวิธีทางเคมี และกลั่นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง จึงมักมีประสิทธิภาพและราคาที่สูงกว่าน้ำมันเครื่องประเภทอื่น สาม น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ คือน้ำมันเครื่องที่ผลิตจากน้ำมันแร่ผสมกับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพให้สูงกว่าน้ำมันแร่ แต่ราคาไม่สูงเท่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เลขที่อยู่บนฉลากหมายถึงอะไรกัน ตัวเลขเหล่านั้นหมายถึงเกรดของน้ำมันเครื่อง ซึ่งทั้งหมดมีสองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ แบบเกรดเดียวหรือแบบเกรดรวม เกรดรวมหมายถึงน้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดสองค่า เช่น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ โดยค่าความหนืดจะครอบคลุมช่วงอุณหภูมิการทำงาน ตั้งแต่อุณหภูมิต่ำติดลบจนถึงอุณหภูมิสูง ตัวเลขยิ่งน้อยจะมีความหนืดที่ต่ำ สามารถไหลไปหล่อลื่นส่วนต่างๆได้ง่ายและเร็วขึ้น ตามด้วยตัวอักษร W ย่อมาจากคำว่า Winter หรือฤดูหนาว ส่วนตัวเลขหลังคือค่าความหนืดสูง ยิ่งตัวเลขมากยิ่งหนืดมาก สำหรับประเทศไทยเราเน้นที่ตัวเลขหลัง W เป็นหลัก เพราะอากาศของบ้านเรานั้นไม่ถึงขั้นหนาวจนติดลบ ในส่วนของเกรดเดี่ยวจะมีค่าความหนืดเพียงค่าเดียวตามฉลากบนแกลลอน เช่น เอส เอ อี ห้าสิบ หรือ เอส เอ อี สี่สิบ มักจะพบเห็นได้ในประเทศที่อยู่ในเขตร้อน ค่าความหนืดก็จะเหมือนกับเกรดรวม เลขยิ่งสูงความหนืดยิ่งมาก สำหรับรถรุ่นเก่าๆที่ใช้งานมานาน ควรใช้ความหนืดสูงๆจะเหมาะกว่า เพราะเครื่องยนต์จะหลวม ค่าความหนืดที่มากจะไปแทนที่ช่องว่างภายในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือเรื่องราวของชุดตัวเลขบนฉลากของน้ำมันเครื่อง หวังว่าคุณผู้ชมจะหายสงสัยกันนะครับ และทิ้งท้ายกันเสมอ มาช่วยกันลดความเสี่ยงเลี่ยงโควิด เมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ เว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ
เอาละครับ รายการของเราเดินทางถึงช่วงท้ายนะครับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือ Facebook Fanpage Auto Motor Thailand และเว็บไซต์ Auto World Thailand ครับกลับพบกันใหม่นะครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ทางททบห้ากดหนึ่งกับรายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ก็ขอทุกคนอยู่รอด ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ลาครับสวัสดีครับ